เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่องอานม้าจังหวัดอุบลราชธานีทำให้เรารู้จักกับความกล้าหาญและความรักแผ่นดินของทหารไทยที่เผชิญหน้ากับการรุกรานของทหารเขมรแต่ละคนในทัพไทยมีความเชื่อมั่นในตัวเองและในประเทศไทยที่มากถึงขนาดที่พร้อมเสียชีวิตเพื่อปกป้องแผ่นดิน วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวสายทหารได้ออกมาแจ้งข่าวพร้อมกับคลิปวิดีโอที่แสดงความกล้าหาญของทหารไทยโดยเฉพาะทหารที่เผชิญหน้ากับทหารเขมรในช่องอานม้าซึ่งเป็นคลิปที่ถูกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนการปะทะระหว่างทัพไทยและทัพเขมร ในคลิปนั้นเราสามารถเห็นว่าทหารไทยไม่เคยยอมถอนพร้อมกับการต่อสู้กับทหารเขมรอย่างกล้าหาญแม้ว่าจะถูกฝ่ายตรงข้ามขว้างปืนและระเบิดมาแต่ทหารไทยก็ยังยืนอยู่ที่นั่นไม่ยอมถอนพูดถึงคำสั่งที่แสดงความกล้าหาญและความมั่นคงใจมาตายด้วยกันมาถอยไปหลังทหารเขมรผิดข้อตกลงไม่ยอมถอนกำลังออกในห้วงเย็น แต่ละคนในทัพไทยมีความเชื่อมั่นในตัวเองและในประเทศไทยที่มากถึงขนาดที่พร้อมเสียชีวิตเพื่อปกป้องแผ่นดินทัพไทยไม่เคยยอมถอนแม้แต่เพียงเสียงเดียวพวกเขายืนอยู่ที่นั่นเพื่อปกป้องแผ่นดินและความเป็นอยู่ของชาวไทย คลิปนี้ได้รับการตอบรับอย่างอบอุ่นและได้รับการเป็นที่ชื่นชมจากชาวไทยทั่วไปซึ่งแสดงให้เห็นว่าความรักและความเชื่อมั่นต่อแผ่นดินไทยของชาวไทยยังคงอยู่ในจิตใจของทุกคน แต่ก็มีบางคนเห็นว่าความกล้าหาญของทหารไทยในคลิปนี้เป็นความกล้าหาญที่มาจากความเสียชีวิตไปด้วย ซึ่งเป็นเรื่องที่มีความเป็นอยู่และมีความเป็นจริงที่แตกต่างกันแต่ก็ไม่มีใครสามารถขัดข้องได้ว่าความกล้าหาญและความรักแผ่นดินของทหารไทยในคลิปนี้เป็นสิ่งที่น่าชื่นชม และเป็นเหตุผลที่ทำให้เรารู้จักกับความกล้าหาญของทหารไทยในช่วงเวลานั้น คุณคิดอย่างไรกับความกล้าหาญและความรักแผ่นดินของทหารไทยในคลิปนี้คิดว่ามันเป็นความกล้าหาญที่มีคุณธรรมหรือเป็นความกล้าหาญที่มาจากความเสียชีวิตไปด้วยมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ชวนคุณมาพูดคุยและแบ่งปันความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับค่ะ